ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นเศรษฐีบุญเศรษฐีปัญญาเงินทองเข้าของสมบัติไหลมาเทมาสร้างบุญญาบารมีให้แก่กล้า ขอให้ปากันปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าให้พ้นจากทุกข์ในวัฏฏะสงสารถึงพระนิพพานเป็นที่สุดตราบใดยังไม่ถึงพระนิพพานได้เวียนว่ายไปมาตายเกิดในวัฏฏะสงสารทุกภพทุกชาติขอได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาพบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลูกหลานที่ดีสร้างบารมีธรรมให้เต็มเปี่ยมให้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารทำประโยชน์ตนทำประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้อง ทำประโยชน์แก่สังคมทำประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองสรรพสัตว์ร่วมโลกทั้งหลาย เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดทั้งสิ้นขอให้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารขอให้เป็นโพธิจิตหนึ่งเดียวทุกศาสนาทุกภาษา ทุกมิติทุกจิตทุกดวงจิตทุกวิญญาณให้เป็นโพธิจิตโพธิธรรมขอให้ท่านทั้งหลายถึงอมตะธาตุอสังขตธาตุอนิมิตธาตุนิพพานธาตุทุกรูปทุกนามสมความปรารถนาทุกผู้ทุกคนเอวังก็ไม่ด้วยประการละสนีเล สาธุ สา ธุสา ธุอนุโมทา